เดี๋ยวรู้
หลงทาง
นอนเล่นเกม
วาจาช่างร้ายเหลือเกินใจเย็นๆซะก่อน ถือว่าเราแม่ชีสุวรรณคีนีขอแล้วกัน
ไม่ชี
อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ลวนลามไม่ฉี่ เป็นเด็กยังไงเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ กูไม่รู้สิ
ตายแล้ว
เขาก็คนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ
ไม่ใช่ แม่ชีนี่ไม่ใช่คนธรรมดาแม่ชีเนี่ยเป็นอมตะเห็นหรือเปล่าว่า200 ปีแล้วนะ
ฮะ
200 ปี
นี่อายุเท่าไหร่นะ
ใช่ 200 ปี
ไอ้ว่องมึงอายุเท่าไหร่อะ
มึงต้องพูดไอ้เติ้ล
เขา200 ปีหน้ายังดีมึงอายุเท่าไหร่
เรื่องกูเด้อ
แม่ชี
มันทำละ
อายุ 200 ปีแล้วเหรอ
ใช่
เป็นอมตะ
ใช่
ทำไมถึงเป็นอมตะ
เจ้าอยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม
Yes.
ว่าทำไมถึงเป็นอมตะ ไม่เคยได้ยินหรือไงเขาบอกว่ากินเด็กแล้วเป็นอมตะ
สวดยอดเลยพี่เจ้า นี่กินเด็กเลยเป็นอมตะ
ถ้ากินคนแก่กว่าจะเป็นนิรันดร์นะ
แสดงว่าไอ้ว่องแดกหมาได้เลยหน้าเป็นอย่างนั้น
ไอ้เติ้ลมึง
เจ้าไม่ต้องกลัว
ครับแม่ชี
ไปซะเถิด
ครับ
รีบออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้แม่ชีจัดการให้
ขอบคุณมากครับแม่ชีและผมขอเซรั่มดีๆด้วยนะ มันว่าผมแก่แม่ชี
โอ้โห กูให้มึงใช้10 ขวดเนี่ยก็ไม่หายแก่หรอกไอ้ว่องเอ้ย
เอาไปทาตีนตีนเก่ามาก
แม่ชี จุฬานะ
โอ้ยปากเสียดีๆไปทาตีน
เขาเรียกคนละเซรั่มกัน
เดี๋ยวกูตบ
ไปซะเถิด
เฮ้ย มึงไปเลยนะ
จัดการเลยจัดการเลย
ไฟในใจของเจ้า มันกำลังปะทุ อภัยซะเถิด เจ้าจะได้เป็นทานให้กับตนเอง
เป็นใครมาสอน เก่งมากเหรอฮะ
เก่งไม่เก่งก็มีพระเอกรักก็แล้วกัน
คู่นี้มันคู่นี้มัน
ถ้าเราไม่แน่จริงอ่ะ พระเอกหล่อๆคนหนึ่งคงไม่ยอมเราถึงทุกวันนี้หรอก
กระซิบหน่อยได้ไหมใครอ่ะ กระซิบได้ไหมใคร
กระซิบไม่ได้
จริงเหรอ
มีอะไรจะเถียงเราหรือเปล่าเจ้าเด็กน้อย
จะเอาอะไรไปเถียงอะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องจริงตลอด
บอกเข้าไป
อภัยแก่เขาเป็นทานให้กับตัวเอง
ไม่
แล้วอีกอย่าง